วิชาภาษาไทยนะคะลูกวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้นะคะวันนี้ครูจะสอนเรื่องใหม่ของให้หนูนะคะให้หนูมีความรู้มากยิ่งขึ้นวันนี้ครูจะสอนเรื่อง mind mapping อ่า mind mapping แปลว่าอะไร mind mapping แปลว่าแผนที่ความคิดแผนที่ความคิดวิธีการทำทำยังไงอันดับแรกหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมาก่อนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้คุณครูต้องการ สมุดภาษาไทยที่เป็นหน้าเต็มๆเลยนะคะลูกที่ไม่มีที่ไม่มีที่นักเรียนเขียนงานเก่าค้างไว้นะคะไม่มีนะคะลูกให้หน้าเต็มๆเลยเราจะฝึกการทำ mind mapping กันเอาเริ่มจากเนื้อหาในบทที่สิบก่อนเราเรียนมาตราตัวสะกดแม่กอกาแม่กงกับแม่กลงั้นแผนที่ความคิดของคุณครูแผนที่ความคิดของคุณครูคุณครูก็จะให้นักเรียน แม่กลอ่าตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยนักเรียนจะเขียนว่ามาตราตัวสะกดแม่กลแม่กงหรือแม่กอกาก็ได้แล้วแต่นักเรียนเมื่อนักเรียนเมื่อนักเรียนได้แล้ว นักเรียนจะใช้แม่กลแม่กงหรือแม่กอกาตรงนี้นักเรียนเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนได้นะแต่คุณครูใช้แม่กลตรงนี้นักเรียนเปลี่ยนไปได้นักเรียนเรียนสามแม่ ได้นักเรียนตรงนี้นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหาอะไรก็ได้หรือสระก็ได้สระอาก็ได้แล้วแต่นักเรียนถ้าเรียนอยากได้สระอานักเรียนก็เขียนไปสระอา วิธีการทำอ่าสมมติคุณครูเอาแม่กลก่อนนะคะลูกแม่กลก่อนสระอาอย่าพึ่งเอาวันนี้เอาแม่กลก่อน แม่กลในคำตัวสะกดแม่กลมีอะไรบ้างแม่กลมีอะไรบ้างอ่าตัวที่แม่กลก็คือคำที่ลงท้ายด้วยตัวนอหนูมีคำอะไรมั่งอันนี้คำว่ากินนักเรียนก็ใส่ไปกิน อ่าอย่างเงี้ยคำว่าอะไรอีกคะ อ้าวเพื่อนอ่าพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนนักเรียนหาคำมาใส่ เวลานักเรียนเวลานักเรียนทำใส่ตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถวาดให้มันเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นก้อนเมฆเหมือนคุณครูนักเรียนอยากจะวาดเป็นรูปลูกโป่งอ่านักเรียนอาจจะวาดเป็นรูปลูกโป่งก็ได้อ่าอาจจะวาดเป็นรูปลูกโป่งห้อยมาอย่างนี้ก็ได้แล้วนักเรียนก็เอาคำไปใส่ คำไปใส่เมื่อนักเรียนใส่คำครบแล้วนักเรียนอยากจะใส่กี่คำก็ได้ไม่จำกัดไม่จำกัดนะคะลูกนักเรียนอยากจะใส่กี่คำก็แล้วแต่นักเรียนให้มันเป็นแผนที่เอาเราเอาแบบง่ายๆก่อนเอามาเส้นโยงมาเส้นเดียวเวลาทำเวลาทำนะคะนักเรียนเพราะเรียนเขียนคำได้นักเรียนอาจจะโยงเป็นเส้นอะไรคะเส้นตรงมาก็ได้หรือจะโยงเป็นเส้นอะไรคะเส้นหยักๆแล้วแต่นักเรียนนะคะอันนี้แล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยนะคะลูกคุณครูไม่จำกัดความคิดหนูเพราะเป็นแผนที่ความคิดแล้วแต่นักเรียนว่านักเรียนจะคิดทำรูปแบบไหน นะคะลูกแต่ให้ได้ แม่กลคำที่ลงต้องเป็นแม่กลทั้งหมด นักเรียนจะหามากี่คำก็ได้ เมื่อนักเรียนได้คำมาเรียบร้อยแล้ว ได้คำมาสมมติตกแต่งให้สวยงาม วิธีการตกแต่งให้ใช้ดินสอสีของนักเรียนนั่นแหละ นักเรียนอาจจะใช้ดินสอสีลากตามเส้นขึ้นมา แล้วก็เว้นแล้วก็ระบายสีอาจจะระบายสีข้างในก็ได้ แต่คุณครูขอร้องนักเรียนว่าอย่าระบายทับคำที่นักเรียนเขียน หรือถ้านักเรียนจะระบายทับคำนักเรียนก็ระบายแค่จางๆ ส่วนข้างนอกก็ให้มันเข้มก็ได้แล้วแต่นักเรียนตกแต่งให้สวยงาม อันนี้เขาเรียกว่า mind mapping แผนที่ความคิด หรือนักเรียนอาจจะไม่ได้ทำรูปแบบนี้ก็ได้ อาจจะวาดเป็นตัว คนอ่ะสมมติวาดเป็นตัวคนนะคะลูกอ่ะครูสมมุตินะคะลูกอ่ะวาดเป็นเด็ก วาดเป็นเด็กอ่ะสมมุติวาดเป็นเด็กปึ๊บอันนี้เป็นตัวคนครูนกวาดรูปไม่ค่อยเก่ง อ่าวาดเป็นตัวคนเด็กผู้หญิงอ่าถืออะไรคะถือลูกโป่งอ่า เด็กถือลูกโป่งมาแบบนี้ก็ได้ถือลูกโป่งมาอะไรคะหลายๆลูกนะคะหลายๆลูกพอเด็กตรงนี้ถืออ่าสมมุติเด็กตรงนี้อาจจะเขียนว่าแม่อะไรคะแม่กงแม่กงก็ได้แม่กงแล้วก็ลูกโป่งหลายๆลูกใส่มาแม่กงค่ะแม่กงมีอะไรมั่งช้างนักเรียนก็เขียนไปช้างอะไรเงี้ยก็ได้ เข้าใจไหมคะลูกแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยว่านักเรียนจะออกแบบเป็นแบบไหนแต่เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนต้องตกแต่งให้สวยงาม และบายสีมาให้คุณครูด้วย เข้าใจไหมคะลูกวิชาภาษาไทยมีแค่นี้อันนี้เป็นงานงานที่เป็นงานใหม่ที่นักเรียนเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มในการทำลองฝึกทำดูถ้านักเรียนทำได้นะคะนักเรียนทำได้แล้วนักเรียนจะเป็นพื้นฐานที่นักเรียนจะทำในชั้นต่อๆไปได้นะคะลูกอันนี้เขาเรียกว่าแผนที่ความคิดแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะลูกเรียนจะออกแบบเป็นแบบไหนแต่จุดจุดท้ายก็คือเรื่องเรื่องที่นักเรียนจะ แตกแล้วก็แยกออกไป เข้าใจไหมคะลูกเข้าใจนะคะอ่าวิชาภาษาไทยมีแค่นี้นะคะลูกทำ mind mapping แผนที่ความคิดมาระบายสีให้คุณครูด้วยให้สวยงามส่งมาส่งมาเลยเดี๋ยวคุณครูจะ มีแบบ mind mapping ที่สวยงามส่งไปให้นะคะส่งไปให้เลยนะคะนักเรียนจะได้ทำตามแบบได้ เข้าใจไหมคะลูกเข้าใจนะคะวิชาภาษาไทยมีแค่นี้นะคะลูก